สยามครั้งแรก
หลังจากคลิปที่แล้วพาหมูแอมไปเบิงโมเดลวันพีซมือนี้ได้เวลาตามหาลาบูบูตัว secret กันครับ
แต่ว่าอันเนี้ยคือบล็อกใหม่
ไงครับแหวน จัดเลยหนึ่งกล่อง มาลองจุ่มดูครับหนึ่งกล่องนะครับ หมูแอมเราจัดไปแล้วหนึ่งกล่องมาเบิงสิได้ตัวแล้วบ่
โอนค่ะ เขาบอกว่าขอให้ได้ตัวดีๆ
อืม
เปิดเลยปะ
ไปเลยไปเลย
เปิดแล้วก็แต่งตัวให้น้องเลยไหม
ใช่ครับ
อุตส่าห์ไหว้
อืม
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยนะ
เออถ้า secret นี้คือดังเลยนะคลิปนี้
secret คือสีอะไร
secret ถามดูก่อน
ได้ไหม
อ่าไม่ใช่แหละไม่ใช่ละตัวนี้ ไม่ใช่ละ
รู้สึกน่ารักนะ
อืม
ก่อนตัวนี้
อ่า
อุ้ยน่ารักนะ
ไปแต่งตัวให้น้อง
มีใครอยากได้ไหมคะ คอมเมนต์หน่อย
หมูแอมเปิดไปแล้ว ยังบ่ได้ตัว secret ต่อไปเป็นคิวหมูเทกับเพื่อนหมูเทเราครับ จัดไปคนละตัวครับพี่น้อง
เอาวะ
มาเบิ่งกันครับอากล้องนี่สิได้ secret บ่
อันนี้ตัวใหม่อะคะ
ใช่ครับ
ตัวอย่างคือ
โบโบเบลล่าครับ
โบโบเบลล่า
ก็จะมีแบบว่ามีเป้ให้ทุกตัวครับ
มีเป้ ขอบคุณค่ะ secret ยังไม่เห็นเหมือนกันไม่อาจจะได้เห็นในกล่องหนูก็ได้
อ่าเปิดเลยเปิดเลย
ตัวนี้เหรออะไรนะ อุ้ย
โอ้ มีไหม
เฮ้ยสวยวะ
เออสีนี้น่ารักนะ
เตอร์ในขนขนน้อง
เฮ้ยผมเลือกบล็อกเก่าเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้านแรกเปิดไปสามกล่อง ยังบ่ทันได้ตัว secret อยู่ครับไปกันต่อครับผม
เลือกเลือกดี
หมูแอมเราใส่ดวงคักขนาดครับพี่น้องสิได้บ่น้อตัว secret นี่ รอบนี้ได้คนละกล่องครับ
ๆ จุ่มตุ๊กตา หน้าโหดมาก
เข้ากันหน้ามากเลย
เพิ่นมีโปรโมชั่นถ่ายรูปให้พร้อมน่ารักคักขนาดครับผมจะไม่ดูอันนี้ก่อนนะ
เฮ้ย
น่ารัก
อุ้ยสีฟ้า โอ้ยเข้ากับพีเติ้ลมาก
เฮ้ยราเมศ
อุ้ยสีเดียวกันเหรอ
สีขาวนี่ครับ
อ๋อโอเค
ตัวนี้เท่ดีนะ
เมธมีว่า
เฮ้ยเฮ้ยยังยังยังอยู่ยังอยู่
รอไปว่ะกูชอบราเมศ
หมูเทกับเพื่อนหมูเทเปิดแล้ว ยังบ่ได้ตัว secret ได้เวลาของหมูแอมแล้วครับผม เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหสวยว่ะตัวนี้
อุ้ยสีอะไรอ่ะ
สีน้ำตาลตัวนี้
สีที่เป็นแบบสองอันเนี้ยแบบ
ใช่ครับ
น่าจะตึงอยู่
สวยสวยตัวนี้สวย
อุ้ยโอ้โหตั้งด้วยเนี่ย
เอ ไปไปตู้ต่อครับ
ตู้อีกแล้วอ่ะ
ไปตู้ค่ะ ตกใจเลยเมื่อกี้
หมูแอมเราได้มาติดกระเป๋าเราเราสองตัวน่ารักคักขนาดครับ โดนจนได้ ก่อนที่จะไปซุ่มต่อพาหมูแอมแล้วมาถ่ายรูปเท่ๆก่อนเด้องามอีหลีครับพี่น้อง เป็นยังไงครับ เป็นยังไงต่อครับโอเคเพิ่ง thank you นี่ตัวนี้เท่นะข้างล่าง
มาแล้ว
คุณเลือกแล้วครับคุณเลือกแล้ว
มาแล้ว
ครับ
มาแล้วครับ
P Figma Product
มาแล้วครับ
อืม
ตัวของหมูเท่ครับตัวนี้ครับ
รอมานานตัวเท่ๆ จุ่มเท่ๆ
ผมเท่รอมานาน
มันจบดีนี่ฮะ
มาหลบหนุ่มเท่ๆเปิดตรงนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
อืม
ตัวแร มันมีแรไหมเนี่ยตัวไหนตัวแร
เอ่อ วี หนึ่งมันจะไม่ได้อยู่ในนี้
ลืมตาลืมตา อุ้ย
เฮ้ย
น่ารักเลยนะ
ป๊อปปี้
นี่ตัวนี้ครับ
เฮ้ยทำไมไม่เฮเลยเฮ้ดิดีใจ
มาแหงตัวไหนครับ ไอ้ยา มาแล้วมันมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นเนาะ โอเค เอ
เอาละ
มาครับมาครับมา
เนี่ยกี่ตัวเราไม่รู้เนี่ย
ฮะ
สี่แล้วค่ะ
กี่ตัวเราไม่รู้เนี่ย
เออกี่ตัวแล้ว
ไม่ดูการนะ
ไม่ดูการไม่ดูการ
มีที่เก็บปะ
อ่าใช่ใช่ดูดูได้ได้ได้โอเค
ขอให้ได้ขอให้โดนสาธุ
ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ
วี วีใหม่
น้อง น้องเป็นอย่างนี้เหรอ
น้องช้าง
น้องชา
<coughs> เดานะอ๋อหมี
อ๋อ
เนี่ยหมีโคล่า
ยีโคล่าหมูโคล่าได้อยู่
มันมีซิปด้วยนะคืออะไรอ่ะ
เออ นั่นแหละครับทุกคนจุ่มไปประมาณเกือบสิบกล่องบ่ได้ซีเห็ดจักตัวตามล่ากันต่อ อี พี หน้าครับผม